ครับ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับผม รายการ I Love Math อี พี ที่ หกสิบเอ็ด นะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนนะครับ การหาความจุนะครับของภาชนะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเองนะครับ การหาความจุของภาชนะทรงสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ จะเป็นการหาปริมาตรภายในของภาชนะนั้นๆนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ การหาความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ก็จะใช้สูตรเดียวกันกับการหาปริมาตรเลยนะครับ ก็คือ ใช้สูตรกว้างคูณยาวคูณสูงนั่นเองนะครับ หรือถ้าข้อไหนให้พื้นที่ฐานมา นักเรียนก็ใช้สูตรพื้นที่ฐานคูณความสูงได้เช่นเดียวกันนะครับ ดังตัวอย่างนี้เลยนะครับ ตัวอย่างนี้นะครับ ใช้สูตรกว้างคือสอง ยาวคือสี่ แล้วก็สูงคือสาม นักเรียนก็จับมันคูณกันได้เลยเนาะ เป็นสองคูณสี่คูณสาม ก็ได้เท่ากับยี่สิบสี่นั่นเองนะครับ หรือ นะครับ ถ้าใครแบบยังใช้สูตรไม่เป็นนะครับ ดูที่มาที่ไปของสูตรนี้ละกันนะครับเขาบอกว่าให้ลูกบาศก์เล็กๆเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ลูกบาศก์เล็กๆอันนี้นะ เอามายัดลงไปในกล่องนี้แล้วกันนะครับ ความจุคือการเอา เอ่อช่องว่างข้างในใช่ไหมครับ ชั้นแรกได้ทั้งหมดแปดลูกนะครับ ชั้นที่สองได้อีกแปดลูกเป็นสิบหก แล้วก็ชั้นที่สามได้อีกแปดลูกก็เป็นยี่สิบสี่ลูกนั่นเองนะครับ ก็จะได้ยี่สิบสี่ลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากันนะครับ แต่ว่าถ้าสมมตินักเรียนใช้สูตรก็จะเร็วกว่าเนาะ เร็วกว่าการหาว่าไอ้กล่องลูกบาศก์เล็กๆเอามายัดลงไปจะได้ทั้งหมดกี่อันนะครับ ถ้าใครยังงงอยู่เกี่ยวกับความจุแล้วก็คำว่าปริมาตรนะครับ ดูนี่นะครับ ในกรอบสีแดงนะครับ เขาบอกว่าปริมาตรนะครับจะใช้กับรูปทรงตันนะครับ ส่วนความจุจะเป็นปริมาตรภายในของทรงที่กลวงนะครับคำว่าทรงตันก็คือ อ่ะคุณครูยกตัวอย่างเป็น แท่งไม้แล้วกันทรงรูปสี่เหลี่ยมนะครับ แท่งไม้ของมันก็คือจะมีเนื้อไม้ทั้งหมดนี้เลยนะครับ เป็นเนื้อไม้ก็คือไม่มีช่องว่างด้านในนั่นเองนะครับ เป็นเนื้อทรงตันนั่นเองนะครับ ส่วนคำว่ากลวงนะครับ ก็คือจะมีช่องว่างเหลืออย่างเช่นกล่องอันนี้แล้วกันนะครับ มีช่องว่างด้านในนะครับคำว่ากลวงอะเนาะไปดูตัวอย่างกันเลยแล้วกันนะครับ ว่าจะหาความจุยังไงบ้างเนาะ ข้อแรกนะครับ เขาบอกให้หาความจุของกระถางต้นไม้นะครับ ข้อนี้ให้ความยาวฐานมาคือสามสิบแล้วก็ความกว้างคือสามสิบ กว้างกับยาวเท่ากันเลยนะครับ แล้วก็ความสูงคือยี่สิบห้า ถ้าให้กว้างยาวสูงมานักเรียนใช้สูตรนี้ครับ ความจุเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูงนะครับ หรือว่าพูดสั้นๆก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงนั่นเองนะครับ กว้างสามสิบครับ ยาวสามสิบครับ แล้วก็สูงยี่สิบห้านะครับ อ่ะพอคูณเสร็จปุ๊บ ก็จะได้เท่ากับ สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ หน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ หรือว่าซมยกกำลังสามนั่นเองนะครับ หน่วยของมันจะเหมือนกับการหาปริมาตรเลยก็คือลูกบาศก์ขึ้นขึ้นต้นด้วยคำนำหน้าว่าลูกบาศก์นะครับผม ส่วนเซนติเมตรก็คือไปดูที่หน่วยที่เขาให้มา ถ้ามันเป็นเซนก็จะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ มาดูข้อถัดไปนะครับเป็นตัวอย่างตัวอย่างนี้เขาบอกว่าให้หาความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากต่อไปนี้นะครับ ข้อนี้ให้ความกว้างมาเป็นสิบสองความยาวคือยี่สิบห้าแล้วก็สูงสิบสองครับ ให้กว้างให้ยาวให้สูงมานักเรียนก็ใช้สูตรนี้เลยความจุเท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับกว้างคือสิบสองครับกว้างมันจะสั้นเนาะส่วนยาวมันจะยาวกว่านะครับกว้างกับยาวอยู่ที่ฐานนะครับอยู่ที่ฐานอยู่ที่ข้างล่างแล้วกันอ่ะ ข้างล่างหรือข้างบนอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็ความสูงคือแนวตั้งที่มันตั้งฉากกับพื้นก็คือสิบสองนะครับ พอคูณกันเสร็จปุ๊บก็จะได้คำตอบคือ สามพันหกร้อย นั่นเองนะครับผมหน่วยจะเป็นลูกบาศก์นะครับ ข้อนี้ให้มาเป็นเซนก็จะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรหรือซมยกกำลังสามนั่นเองนะครับ มาดูอีกข้อหนึ่งด้านล่างนะครับให้หาความจุเหมือนกันทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับแต่ว่าข้อนี้ไม่ให้กว้างกับยาวมาแต่ให้ สี่สิบตารางเมตรก็คือพื้นที่ฐานนั่นเองนะครับเขาให้พื้นที่ฐานเรามานะครับเราจึงใช้สูตรนี้ครับ ความจุเท่ากับพื้นที่ฐานคูณความสูงนั่นเองนะครับพื้นที่ฐานมาจากไหนล่ะก็คือกว้างคูณยาวนั่นแหละนะครับจริงๆมันคือสูตรเดียวกันเลยแต่แค่ว่า ข้อนี้เขาไม่ยอมบอกว่ากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่แต่เขาบอกมาเลยว่ากว้างคูณยาวได้เท่ากับสี่สิบนะครับก็คือพื้นที่ฐานนั่นเอง สี่สิบคูณความสูงเลยก็คือที่มันตั้งตั้งแนวตั้งกับพื้นเนาะก็คือ หนึ่งจุดห้า นะครับ สี่สิบคูณ หนึ่งจุดห้า ก็จะได้คำตอบคือ หกสิบนั่นเองนะครับได้หกสิบหน่วยเป็นข้อนี้เป็นเมตรเนาะคำตอบจึงเป็นลูกบาศก์เมตรนั่นเองหรือว่าเมตรยกกำลังสามนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะในการหานะครับความจุนะครับใช้สูตรเดียวกับการหาปริมาตรเลยกว้างคูณยาวคูณสูงหรือพื้นที่ฐานคูณความสูงก็ได้เหมือนกันครับ มาดูตัวอย่างถัดมานะครับเขาบอกว่าให้หาความจุของยุ้งเก็บข้าวทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีพื้นที่ฐานสามสิบสองตารางเมตรข้อนี้ให้พื้นที่ฐานมาแล้วก็ความสูงคือ สามจุดห้า นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นยุ้งข้าวแล้วกันเปรียบเสมือนยุ้งข้าวเนาะเขาบอกพื้นที่ฐานมาก็คือ พื้นที่ฐานก็คือพื้นที่แบบนี้ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับเขาบอกว่ามันเป็นสามสิบสองตารางเมตรนะครับตรจุดมจุด ความสูงคือแนวตั้งนะครับแนวตั้งความสูงคือ สามจุดห้า เมตรนั่นเองข้อนี้ใช้สูตรเป็น อะไรเอ่ย มีอยู่สองสูตรแล้วกันในการหาความจุข้อนี้ให้พื้นที่ฐานมาเราจึงใช้สูตรสีเหลืองนั่นเองนะครับก็คือพื้นที่ฐานคูณความสูงนะครับก็คือสามสิบสองนั่นเองคูณกับ สามจุดห้า นะครับ ก็จะได้คำตอบเป็นหนึ่งร้อยสิบสองนะครับหน่วยข้อนี้เป็นเมตรเนาะจึงเป็นลูกบาศก์เมตรนั่นเอง คำตอบของความจุเป็นลูกบาศก์เมตรหรือว่าเมตรยกกำลังสามนั่นเองนะครับ ข้อต่อมานะครับจงหาความจุของกระถางปลูกต้นไม้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากภายในกว้างสามสิบยาวแปดสิบแล้วก็ลึกยี่สิบครับลึกกับสูงนี่คืออันเดียวกันนะอ่ะเขาบอกมาแล้วว่าเป็นกว้างเขาให้ความกว้างความยาวแล้วก็ความสูงมานั่นเองนะครับดังนั้นแล้วข้อนี้นะครับ จึงใช้สูตรเป็นกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับอ่ะกว้างคือตรงนี้เนาะกว้าง มันถูกบังอยู่เนาะกว้างคือสามสิบนะครับยาวคือข้างล่างตรงนี้แนวแนวนอนเนาะแปดสิบแล้วก็ความสูงที่มันตั้งๆกับพื้น คือยี่สิบครับ กว้างสามสิบคูณความยาวแปดสิบคูณความสูงคือยี่สิบครับ ใส่ศูนย์ไปเลยสามตัวนะครับ สามคูณสองเป็นหกนะครับหก หก แปด สี่สิบแปดนะครับนั่นเองก็ใส่ลงไปกลายเป็น สี่หมื่นแปดพัน นั่นเองนะครับหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับเพราะว่าข้อนี้ให้มาเป็นเซนเนาะ ตอบ สี่หมื่นแปดพัน นะครับซมกำลังสามหรือว่าลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองครับ ข้อนี้ใช้สูตรกว้างคูณยาวคูณสูงเนาะเพราะว่าเขาให้มาเป็นกว้างกับยาวกับลึกนะครับลึกก็คือความสูงนั่นเองนะครับ มาดูข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับเขาบอกว่าให้หาความจุของบ่อกุ้งทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับที่มีความกว้างนะครับ ความกว้างสิบสองนะครับความกว้างมาอยู่ที่ฐานเนาะกว้างตรงนี้เป็นสิบสองนะครับยาวก็อยู่ที่ฐานเหมือนกันยาวยี่สิบแล้วก็ลึกคือความสูงนั่นเองความสูงคือแนวตั้งอันนี้คือสองเมตรนะครับสองเมตร สองเมตรนะครับต่อไปนะครับก็จะมาใช้สูตรกันนะครับข้อนี้วิธีการหาก็คือใช้สูตรนี้ครับเขาให้กว้างยาวลึกมาก็คือ กว้างคูณยาวคูณสูงนั่นเองนะครับกว้างคือสิบสองนะครับยาวคือยี่สิบนะครับส่วนความสูงก็คือสองนั่นเองนะครับ อ่ะ นักเรียนเอายี่สิบคูณสองก่อนนะครับยี่สิบคูณสองได้เท่ากับสี่สิบนะครับสี่สิบคูณสิบสองนะครับเติมศูนย์ไปเลยหนึ่งตัวแล้วค่อยเอาสี่ไปคูณสิบสองแทนสิบสองคูณสี่ได้สี่สิบแปดนั่นเองก็คือสี่ร้อยแปดสิบนะครับหน่วยเป็นเมตรใช่ไหมข้อนี้ก็จะเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับ ความจุจะหน่วยมีหน่วยเป็นลูกบาศก์ขึ้นต้นนะครับ ลูกบาศก์เมตรก็คือมม้ายกกำลังสามนั่นเองนะครับอ่าหรือบางคนอาจจะใช้ภาษาอังกฤษก็ได้เป็น m ยกกำลังสามเหมือนกันได้เหมือนกันนะครับ อตอบสี่ร้อยแปดสิบนะครับผมสรุปความรู้วันนี้นะครับในการหาความจุ จะใช้สูตรเดียวกันกับการหาปริมาตรเลยนะครับก็คือใช้สูตรกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับหรือถ้าให้พื้นที่ฐานมาก็จะใช้สูตรเป็นพื้นที่ฐาน นะครับ คูณความสูงก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะพื้นที่ฐานมาจากไหนพื้นที่ฐานมาจากกว้างคูณยาวนั่นเองนะครับอ่าจริงๆแล้วมันก็คือสูตรเดียวกันนั่นเองนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้สวัสดีครับ